สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเศษส่วนนะครับ โดยผมจะเริ่มสอนตั้งแต่การเปรียบเทียบเศษส่วน ว่าถ้ามีเศษส่วนอยู่2จำนวน เศษส่วนจำนวนใดมีค่ามากกว่ากัน เศษส่วนจำนวนใดมีค่าน้อยกว่ากัน และเศษส่วนจำนวนใดมีค่าเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบนกระดานนะครับ อย่างเช่น 4 ส่วน 7 กับ 5 ส่วน 7 ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่า ตัวส่วน มีค่าเท่ากันเนาะ ถ้าตัวส่วนมีค่าเท่ากันให้ดูตัวเศษได้เลย ตัวเศษก็จะอยู่ข้างบน เลขไหนมากกว่าครับ 4 กับ 5 5 มากกว่าถูกไหม ดังนั้นให้เราสรุปว่า 4 ส่วน 7 มีค่าน้อยกว่า 5 ส่วน 7 นะครับ ถ้าข้างล่างเท่ากันให้ดูข้างบน แล้วดูเลขที่มากกว่า ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะ เป็น 7 ส่วน 4 กับ 7 ส่วน 5 กรณีนี้ เป็นไงครับ ตัวเศษก็คือข้างบนเท่ากัน แต่ตัวส่วนข้างล่างเนี่ยต่างกัน กรณีนี้ให้ทำ ตรงข้ามนะครับ ถ้าข้างบนเท่ากันให้ดูข้างล่าง ข้างล่าง ยิ่งมากยิ่งมีค่าน้อย ดังนั้นให้สรุปว่า เศษ 7 ส่วน 4 มีค่ามากกว่าเศษ 7 ส่วน 5 นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น การเปรียบเทียบเศษส่วน ว่า เศษส่วนจำนวนใดมีค่ามากกว่ากัน น้อยกว่ากัน หรือว่าเท่ากันเนี่ย เราต้องทำให้ตัว ส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากันก่อน โดยการหา ตัวคูณร่วม ในที่นี้อาจจะเรียกว่าตัวคูณร่วมน้อยเนาะ วิธีการหาตัวคูณร่วมน้อยหายังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ เราก็ตั้งหารสั้น ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะเคยหารแล้ว 4 กับ 5 เนี่ย มีอะไรที่หารลงตัวทั้ง 4 และ 5 ไหม มีไหมครับ ที่หารลงตัวทั้ง 4 และ 5 ไม่มี ถ้ากรณีแบบเนี้ย เราเอา 4 คูณ 5 ได้เลย ก็จะได้ตัวคูณร่วมน้อยของมัน ก็คือ 20 ตัวคูณร่วมน้อยก็คือ 20 นะ ทีเนี้ย ถ้าเราจะคิดแบบยาวๆก็คือตั้งหารจนกว่าข้างล่างเนี่ยจะเหลือ1ทั้งหมดแต่เราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นเราคูณเลยก็ได้ถ้ามันหารไม่ได้แล้วนะเช่นเอา4ไปหาร4เนี่ย ได้1 4หาร5ไม่ได้ก็ดึงลงมา แล้วก็ เอา5ไป หาร อันนี้ก็1ก็ดึงลงมาแล้วก็5 1 5ทีนี้ก็เอาพวกนี้ มาคูณกันทั้งหมด คอรนอเราจะคูณเป็นตัว L เนาะแต่เราไม่จำเป็นต้องทำขนาดเนี้ย4คูณ5ได้20 20คูณ1ก็ได้20เท่าเดิม นะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูต่อ เราจะมาลองทำส่วนให้เป็น20นะครับ ทำส่วนให้เป็น20โดยตัวคูณร่วมน้อย ก็คือ20ดังนั้นให้เราดูว่า4คูณอะไรได้20เนาะ4คูณอะไรได้20ก็คือเอา4เนี่ย ไปหาร20ก็ได้5 4คูณ5ได้20ทีเนี้ยถ้าข้างล่างคูณอะไร ข้างบนก็ต้องคูณอันนั้นด้วยนะ ดังนั้นก็จะได้ เศษ7ส่วน4คูณเศษ5ส่วน5ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน5คูณอะไรได้20 5คูณ4ใช่ไหม ดังนั้น เหมือนเดิม ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น ก็จะได้เศษ7ส่วน5คูณเศษ4ส่วน4ทีนี้เมื่อคูณกันเนี่ย ข้างล่างก็จะได้20เท่ากันใช่ไหม ถ้าข้างล่างเท่ากันเนี่ยให้เราดูข้างบนได้เลยตามที่ผมบอก ข้างบน5คูณ7ได้เท่าไหร่ครับ5คูณ7เป็น35นี่นะ7คูณ4เป็น28เห็นไหม ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า35มีค่ามากกว่า28เห็นไหมครับ ตรงไหมตรงเนาะ เนี่ยกรณีนี้ ถ้าเปรียบเทียบเศษส่วน แล้วข้างบนเท่ากัน ข้างล่างเนี่ยต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องมาตั้งคูณอยู่ให้สรุปไปเลยข้างล่างเนี่ย ยิ่งมากยิ่งน้อย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว วันต่อไปเราจะมาขึ้นเรื่องการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนเนาะ เราค่อยไปทีละ บท 2 บทไปย่อยๆแล้วกัน นักเรียนจะได้ไม่สับสน วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ